สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนุนันทภูมินะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนทุเรียน ที่บ้านโคกเจริญบ้านแจงแมงนะครับสวนของแม่แหลมข้างโกดังยาง นะครับ แปลงนี้ที่ทำสารไว้นะครับ วันที่ 5 น่าจะเป็น 5 ตุลาเนาะ นะครับ แล้วก็ในระยะดอกอันนี้แล้วก็ ผมจะใช้แปลงนี้นะครับ เป็นแปลงตัวอย่างในวันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 นี้จะมีการให้ข้อมูลในเรื่องของการบริหารจัดการดอกก็คือจะใช้แปลงนี้เลยนะครับ จะเริ่มประมาณสักเวลาสัก 10 โมง นะครับ 10 โมงเป็นต้นไป แล้วก็ถึงประมาณเที่ยงแล้วก็พักกินข้าวแล้วก็ช่วงบ่ายโมงก็มีสรุปงานกันที่บ้านแม่แหลมเลยเพราะว่าแม่แหลมสร้างโกดังไว้นะครับ ก็ จะมาบริหารจัดการดอกเป็นแปลงนี้เป็นแปลงทุเรียนศรีสะเกษนะฮะที่ข้างๆโกดังยางเนาะเส้นบ้านโคก บ้านแจงแมงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูในระยะดอกของเขานะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ผมมาแต่งกิ่งไว้เมื่อตอนทุเรียนได้อายุประมาณสัก3 ปีนะครับ ปีที่แล้วอันนี้ทุเรียน4 ปีก็ไว้ดอกปีแรก นะครับ ไว้ผลผลิตปีแรกนะฮะแล้วก็เป็นแปลงที่ ทำให้ออกพร้อมจันทบุรีนะครับ ไปดูว่าระยะดอกเขาขนาดไหนนะบริหารจัดการได้ไหมอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังเนาะครับ อันนี้จะเป็นโกดังยางนะฮะที่วิ่งเส้น บ้านโคกบ้านแจงแมงก็จะเห็นโกดังยางนี่เลยแล้วก็จะอยู่ข้างๆโกดังยางอยู่ด้านหลัง นะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียน4 ปี เอาไว้ลูกปีแรกนะครับ ก็เลยจะใช้ตรงนี้แหละเป็นแปลงสาธิต นะครับ ให้กับกลุ่มสมาชิก นะฮะ เป็นการบริหารจัดการดอกด้วยนะครับ ในวันที่ 11 เนาะ นะครับ ก็จะมีทางทีมงานจาก น้ำยืนด้วยนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยกัน นะครับ แล้วก็เป็นพี่อนุรักษ์แล้วก็จารย์ต้นนะนำทีมโดยจารย์ต้นเลยแหละ นะครับ เป็นผู้ดูแลอยู่ นะครับ ก็จะเข้ามาบริหารจัดการดอกนะครับ ให้เทคนิควิธีการ ในการบริหารจัดการดอกกลุ่ม นะครับ ทุเรียนแปลงนี้ นะฮะ อันนี้ก็เขาก็รอผมอยู่นะครับ ทางแม่แหลมกับลุงตุ๋ยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของสวนเป็นคนจัดการทั้งหมดนะฮะ ก็จะเป็นดอกรุ่นนี้ อันนี้ก็ยังไม่ได้ให้แต่งดอกเลยนะครับ ก็ยังไม่ค่อยกล้ากันด้วยนะครับ ก็เลยจะเข้ามา ใช้เป็นแปลงตัวอย่างเป็นแปลงสาธิตเลยนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการดอก แม่แหลมแปลงนี้กี่ต้นนะ
250พ่อ
220
มันก็ไม่หมดทุกต้นหรอกนะลูก
อืม
ประมาณ220
ชุบ
โอ้ยขอพยานดอกกล้องนั่น
เนาะ
จ้างให้ว่าแท้ขอไปเฮ็ดผิดอีหยังได้ล่ะ
ย่าน เฮ็ดอย่างเนาะเอ้ย <laughs>
ไปได้ อีหยังผู้ใดแล้ว
เออ
เสียได้ก็เสียได้งานตัวล่ะ
<laughs>
เออ พ่อใหญ่อัน
นู่นนะครับนี่แม่แหลมนะครับ ไปหาบ๊อบบี้ครับ เดี๋ยวปีนี้จะทำอะไรนะ ของบ๊อบบี้อะไรนะ2 ไร่ได้ล้านใช่ไหม
โอ้ยจะว่าไร
<laughs>
ไปดูนะ ไปดูต้นนั้นก่อน โหเนี่ย
เออ อ๋อที่ว่ามันจะตายอะนะ มันก็เลยออกดอกดี <laughs> ออกมาไม่ตายใบมันเขียวแล้วว่ะ อ๋อ
มันจะตายแต่มันไม่ตาย
โอ้มันแตกยอดหมดแล้วนี่
มันหลอกหอมมันนั่น
โอ้ย มันไม่ตายแล้วเนี่ย
ไม่ตายมันสวยแล้ว
โอ้มันแทงยอดหมดแล้วเนี่ย
ยอดมันกำลังออก
โอ้ดอกสวยด้วย อืม อันนี้ไว้เอาไว้เก็บไว้ เอาออกวันงาน
ต้นนี้เอากี่ลูกนะนุ
<laughs> ฮะ
ต้นนี้เอากี่ลูก
โอ้โหดูดอกกินใบหมดแล้ว <laughs> ดอกเยอะจัด อุ้ยสงสารมันอ่ะ
สงสารเลย
เอาสัก5 ลูกก็พอแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยสงสารมัน
เอาลูกจะเก็บมันไว้ทำไมดอก
<laughs> เอาไว้ก่อน โอ้ดอกมาดีอ่ะโอ้ดูต้นนั้นดิ
ไหนอุ้ยต้นนี้ก็เยอะ
เออ ไม่ต้องไปแล้วมั้งเราไม่ต้องไปหาบ๊อบบี้แล้ว
ไป
ไปเหรอ
เดี๋ยวมันจะรอ
<laughs>
ไปหามันหน่อยก็ได้ แป๊บเดียวก็มา
อืม นี่ดอก โอ้ยดอกสวยนะ